สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระ วัดกลางบางแก้วอีกองค์หนึ่งเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเอาพระพิมพ์เจ้าสัวนะ เหรียญเหรียญหล่อโบราณพิมพ์เจ้าสัวมาให้ทุกท่านดูกันก็คือเป็นเป็นถือว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าเหรียญเจ้าสัว องค์ที่ผมมาทำคลิปให้ทุกท่านดูคลิปก่อนหน้านี้นะไม่แน่ใจว่า แท้หรือเปล่านะครับจริงๆเนาะไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่าว่าเพราะเพราะว่าไม่ไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่มีต้นแบบนะไม่มีต้นแบบในการเปรียบเทียบนะ แต่โดยส่วนตัวดูจากดู โดยส่วนตัวของผมนะจากพื้นฐานการดูพวกลักษณะพวกเหรียญหล่อพวกอะไรประมาณนี้พวกเหรียญหล่อรูปหล่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือเหรียญเจ้าสัวองค์นั้นก็ถือว่า แท้ดูง่ายนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับที่เขาเล่นหากันก็คือมันไม่ตรงพิมพ์เขานะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าที่เซียนสายตรงเขาพลั้งปากพูดออกมาเนี่ย จะเป็นองค์นี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมนะ มองว่าแท้ดูง่ายนะจากพื้นฐานการดูเหรียญหล่อนะแท้ดูง่ายด้วยเนาะ ทั้งอายุโลหะก็ประมาณนั้นเลยนะประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ประมาณนั้นนะฮะ ครับผมวันนี้ก็เอา เอาพระเนื้อผงว่านยาจินดามณีนะอยู่ในอยู่ในมือของผมนี้เป็นพระเนื้อผงว่านยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับมาให้ทุกท่านดูกันนะครับ สำหรับประวัติหลวงปู่คร่าวๆของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มามรณภาพปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะ หลวงปู่บุญทัดวัดกลางบางแก้วเนี่ยท่านเป็น พระเขาเรียกอะไรนะพระ พระพิทักษ์หรือพระพิทักษ์ พระปฐมเจดีย์นะทางภาคใต้นะ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ก็เป็นพระพิทักษ์พระปฐมเจดีย์ทางทางด้านภาคใต้ ร่วมกับ หลวงพ่อผันนะครับหลวงพ่อผันวัดสันเพชร นะครับ ต่อจากท่านก็มาเป็นหลวงพ่อเพิ่มหรือเปล่าเป็นพระพิทักษ์พระพระปฐมเจดีย์เนาะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ ครับผมก็ ก็อย่างที่บอกก็คือ พระในมือของผมเนี่ยเป็นพระเนื้อผงว่านยาจินดามณีเนาะชื่อพิมพ์ก็ชื่อพิมพ์ก็คือเป็น พระพิมพ์สมาธิขัดเพชร ซุ้มแหลมนะพิมพ์กลางนะ เอ่อพระพิมพ์นี้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยก็จะมีอยู่สามพิมพ์นะ เอ่ พิมพ์ขัดสมาธิ ซุ้มแหลมพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ ทั้งสามพิมพ์มีลักษณะแตกที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับแต่ พอเอาไปเอาพอเอาไปเทียบกัน องค์ต่อองค์แล้วก็ปรากฏว่าแยกได้ออกประมาณนี้นะก็คือถ้าเป็นพิมพ์เป็นเป็นขัดขัดสมาธิพิมพ์ซุ้มแหลมใหญ่เนี่ย ข้างบนตรงเนี้ยเขาเขาเขาจะ ทำปีกกว้างออกไปใหญ่โค้งไปประมาณนี้เลยเนาะ แต่แต่ความสูงใกล้เคียงกันนะพระพิมพ์นี้พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนี่ความสูงใกล้เคียงกันเลยเพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ ขนาดของปีก ปีกพระนะครับถ้าเป็นพิมพ์ซุ้มใหญ่เนี่ยเขาจะทำเอ่อเขาจะทำ พระเป็นปีกกว้างออกมาลักษณะแบบนี้เลยเนาะกว้างแล้วข้างบนค่อยเป็นมน ข้างบนก็จะเป็นมนมาอย่างนี้นะ สำหรับพิมพ์ใหญ่นะถ้าเราไปเทียบกันนะ องค์ที่เป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยไอปีกด้านบนเนี่ยจะจะโผล่ออกมาประมาณนี้เนาะ จะโผล่ออกมาประมาณนี้นะ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะครับถ้าเป็นพิมพ์เล็กนี่ ฐานเขาจะแคบนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กอะความสูงเท่ากันนะ มีขนาดใกล้เคียงกับพิมพ์พิมพ์กลางนะแต่พิมพ์เล็กฐานเขาจะแคบนะฐานเขาจะตัดแคบลงมานี้เลยเนาะ ฐานเขาจะตัดแคบมานี้เลยเนาะเออเขาจะตัดแคบมานี้นะถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะ อยู่ในมือของผมเป็นพิมพ์กลางการตัดการตัดขอบ เอ่อ ของของแม่พิมพ์เขาจะเป็นพิมพ์แบบ เกือบเกือบจะเป็นหน้าจั่วเลยเนาะเนี่ยข้างบนแคบข้างข้างล่างกว้างนะ เนี่ย ไม่ไม่เหมือนพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่เนี่ยความกว้างเขาจะกว้างเสมอขึ้นไปแบบนี้นะ กว้างเสมอขึ้นไปแบบนี้เลยเนาะ พิมพ์ใหญ่เขาจะกว้างเสมอขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ไปมนเอ่อทำเป็นมนมนข้างบนนะครับ ทำเป็นซุ้มมนมนข้างบนนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะเนี่ยปีกเขาจะกว้างออกไปแบบนี้เลยนะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กปีกด้านตรงบริเวณฐานเนี่ย เขาจะตัดตรงลงมาอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ทั้งสามพิมพ์มีความสูงประมาณเฉลี่ยแล้วใกล้เคียงกันนะเพียงแต่ว่า จะแตกต่างกันอยู่ตรงตรงบริเวณฐานแค่นั้นเองนะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ องค์ก็จะกว้างกว่านะกว้างกว่าแล้วก็การตัดปีกก็เขาจะตัดแบบตรงๆขึ้นไปก่อนแล้วค่อยจะทำเป็นมุมโค้งข้างบนนะ พิมพ์เล็กเขาก็จะตัดแคบฐานจะตัดแคบประมาณนี้นะ แบบนี้แบบนี้นะแต่พิมพ์กลางฐานเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะตัด ตัดขอบประมาณแบบคล้ายๆหน้าจั่วแบบนี้เลยเนาะคล้ายๆสามเหลี่ยมแบบนี้เลยเนาะก็คือข้างบนแคบข้างล่างกว้างประมาณนี้นะวิธีการแยกพิมพ์นะครับผมวิธีการจดจำ สำหรับพิมพ์นี้ก็คือ องค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยเป็นองค์ที่ติดพิมพ์ไม่ค่อยชัดนะแต่ว่าเราอาศัยดูโครงสร้างพระโครงสร้างพระเอาเนาะก็คือดูหัวไหล่นะ หัวไหล่พิมพ์นี้ หัวไหล่ด้าน ด้านขวาองค์ขององค์พระส่วนใหญ่จะต่ำกว่าหัวไหล่ด้านซ้ายนะผมไม่แน่ใจนะในหนังสือเขารู้สึกว่าจะมีสองสามแม่พิมพ์นะ สำสำหรับพิมพ์กลางนะไหล่มีไหล่ตรงก็มีมีมีไหล่ต่ำแบบนี้ก็มีนะที่ผมสังเกตเห็นนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเขาเป็นพิมพ์เดียวกันหรือเปล่ารู้สึกว่าจะไม่ไม่ใช่แม่พิมพ์เดียวกันนะ แต่เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือ เอ่อ หัวไหล่ขวาเนี่ยเขาจะต่ำกว่าหัวไหล่ซ้ายนะ คล้ายๆกันเอ่ออีกอีกแม่พิมพ์หนึ่งผม ที่ผมสังเกตเห็นก็คือตรงนี้ก็จะต่ำเหมือนกันนะหัวไหล่หัวไหล่เอ่อ ขวาเนี่ยจะต่ำกว่าหัวไหล่ซ้ายเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ชัดเจนแบบนี้เนาะบางองค์ก็ชัดเจนบางองค์ก็ไม่ชัดเจนผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นพิมพ์เดียวกันหรือเปล่าหรือว่า เอ่อการเวลาเขาทำให้เขามีความผิดแปลกแตกต่างกันแบบนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าเอ่อ พระเนื้อว่านพระเนื้อผงเนี่ย บางทีการเวลาก็ทำให้ ดูไม่เหมือนกันก็มีนะครับแต่ว่าโครงสร้างยังคงเหมือนกันนะครับก็คือข้างบน ข้างบนเป็นแบบ แคบข้างล่างเป็นกว้างนะเนี่ย ข้างบนแคบข้างล่างกว้างนะเป็นพิมพ์กลางนะ ครับผม แล้วก็ท่าน นั่งขัดสนะขัดสมาธิเพชรนะครับแบบนี้ เนี่ยองค์นี้ถึงติดติดไม่ชัดนะองค์นี้ติดไม่ชัดแต่องค์นี้เป็นเนื้อผงว่านยาจินดามณีแล้วก็ชุบด้วยลักอีกชั้นหนึ่งนะชุบด้วยลักอีกชั้นหนึ่งนะครับ ด้านหลังส่วนใหญ่พระพิมพ์นี้ของท่านก็จะเป็นเอ่อแบบหลังเบี้ยนะครับขอโทษอีกแล้วนะครับ ตราบใดที่อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ผมก็ยังเป็นหวัดฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่อย่างนั้นข้างหลังเป็นหลังเบี้ยนะแล้วก็องค์นี้ไม่มีจานนะ ที่ส่วนใหญ่ที่เขาลงในหนังสือกันเขาจะมีจานมือนะจานเขาเรียกว่าจานเปียกนะ ลักษณะการจานเปียกก็คือร่องรอยการจานมีความลึก และมีความคมชัดแล้วก็มีความลึกมากๆนะสำหรับ หลวงพ่อหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วนะหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วส่วนใหญ่ท่านจะจานมือนะเออขอขอโทษนะครับส่วนใหญ่ท่านจะจานเปียกนะครับก็คือจานเปียกจานยังไงจานตอนที่ เนื้อวัสดุยังไม่แห้งนะครับก็คือจานเปียกกด จานตอนตอนที่ยังไม่แห้งก็จะทำให้ รอยจานมีความลึกลึกมากนะครับก็เรียกจานเปียกนะถ้าจานแห้งเขาก็จะติดติดบางๆนะครับส่วนใหญ่หลวงพ่อบุญก็จะจะจานเปียกนะครับผม เอ่อลงในหนังสือผมก็ไม่เคยเห็นจานจานไอ้นี่นะจานแห้งนะ มีแต่ มีแต่เอาดินสอจานนะ มีเอาดินสอจานนะอีกอีกทีหนึ่งก็เป็นดินสอนะแต่ไม่เคยเห็นจานลงลงเหล็กจานแบบจานแห้งเลยนะสำหรับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผม เออขอย้ำนะครับสำหรับพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี้เป็นพระ พิมพ์ขัดสมาธิเพชร ซุ้มแหลมพิมพ์กลางนะครับลักษณะที่สำคัญของพิมพ์กลางก็คือด้านบนจะแคบด้านล่างจะกว้างนะครับ สำหรับพิมพ์กลางนะ ตอนแรกผมก็ได้มาผมก็เอ๊ะทำไมพระองค์เล็กจังก็เลยไปไปเปรียบเทียบกับในหนังสือก็เอ้า ปรากฏว่าเอาพิมพ์กลางเขามีลักษณะแบบนี้เองนะครับเพียงแต่ว่าแต่แต่แต่แยกและก็แตกต่างจากพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กจะอยู่ตรงตรงฐานนั่นนะครับ ตรงฐานแบบนี้เนาะสำหรับพิมพ์กลางเขาจะทำเป็นข้างบนข้างบนแคบและข้างล่างกว้างๆแบบนี้นะ ถ้าพิมพ์ถ้าเป็นพิมพ์เล็กก็จะตัดฐานข้างล่างจะแคบนะ เขาจะไม่ทำเป็น slope แบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะเขาจะตัดตรงข้างๆนี้ก็จะตัดตรงก่อนเนาะสำหรับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กก็จะตัดตรงก่อนนะ มีแต่พิมพ์กลางเท่านั้นแหละที่ครับฐานครับมีแต่พิมพ์กลางนั่นแหละครับที่ว่ามีฐานฐานเขาจะกว้างนะครับข้างบนจะแคบฐานจะกว้างมีแต่พิมพ์กลางพิมพ์เดียวเนาะสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ ลักษณะที่สมควรจดจำก็คือเป็นโครงสร้างของพระนะครับก็คือพระส่วนใหญ่หัวไหล่ด้าน ขวาเนี่ยจะต่ำกว่าหัวไหล่ด้านซ้ายนะครับ ลักษณะ ท่านนั่งเป็นท่านนั่งเป็นขัดสมาธิแบบ ขัดสมาขัดสมาธิเพชรนะครับ เอ่อถ้าเป็นภาษาทาง ทางนักเลงพระหรือเซียนพระทั่วไปทั่วทั่วไปเขาเรียกว่าเป็นแบบเส้นด้ายนะขัดสมาธิแบบ เพชรแบบเป็นเส้นด้ายนะครับก็คือขาแขนเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่เนี่ย <laughs> ประมาณนั้นนะนะแต่ว่าเขาก็เรียกในในของหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยก็จะเรียกเป็นขัดสมาธิเพชรธรรมดานะครับแต่ถ้าแต่ถ้าขาแบบเนี้ยไปไปโผล่ที่พระ ของเกจิอาจารย์ท่านอื่นเขาจะเป็นแบบเส้นด้ายอะไรเงี้ยนะ ก็จะประมาณนั้นนะนะ ครับผมหลังเป็นหลังเบี้ยนะครับหลังเป็นหลังเบี้ยองค์นี้จะแปลกตาหน่อยก็คือเขาไม่มีจานนะครับ ปกติพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่ก็จะมีจะมีจานนะ เขาจะมีจานจานก็คือจานเปียกนะครับไม่ได้จานแห้งนะครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาพระ เอ่อ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอีกพิมพ์หนึ่งมาให้ทุกท่านดูกันนั่นก็คือพระเอ่อ พระพิมพ์ขัดสมาธิเพชรซุ้มแหลมพิมพ์กลางนะครับ พระพิมพ์ซุ้มแหลมนี้ก็จะมีสาม เอ่อสามแม่พิมพ์นะก็คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะอยู่อยู่ที่ผมมาให้ทุกท่านดูกันนี้ก็เป็นพิมพ์กลางนะครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ